การประสบความสำเร็จในชีวิตผมว่าแต่ละคนน่าจะนิยามมันแตกต่างกันสำหรับผมนะความสำเร็จในชีวิตของผมคือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลในเรื่องของสตางค์ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการศึกษาของลูกย้อนกลับไปที่พวกคุณคือพวกคุณจะต้องมีโจทย์สำหรับชีวิตของคุณก่อนเพราะมันไม่ใช่ความสำเร็จของเราคนเดียวถูกไหมมันเป็นความสำเร็จของทุกๆคนในครอบครัวหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วในช่องทางการขายออนไลน์นี่คือแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในยุคนี้แล้วในเมื่อคุณรู้ว่าออนไลน์มันใช่แล้วทำอะไรก็ได้จริงหรือเปล่าผมตอบเลยว่าไม่จริงครับสุดท้ายคุณต้องหาเครื่องมือที่มันใช่คุณต้องหาสินค้าที่มันใช่จริงๆ และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องทำมันอย่างมืออาชีพจริงๆครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมบริษัท TheiConGroup ถึงตอบโจทย์ทั้งหมดได้ครับเนื่องจากว่าเรามีเครื่องมือที่ทำให้คุณได้เป็นมืออาชีพได้จริงๆและสอนคุณตั้งแต่คุณทำอะไรไม่เป็นเลยจนสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวและมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวผมเชื่อว่าสุดท้ายมันจะอยู่แค่คุณเองครับตอนนี้เลือกให้ถูกต้องตัดสินใจให้ถูกต้องระยะเวลาที่มันถูกต้องที่สุด timing ของมันคือตอนนี้ครับ